Changan รอบนี้รวมกับ Avatr เป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะครับ ขนทั้งแบรนด์ของ Deepal Avatr แล้วก็มีการเปิดตัว หนึ่ง รุ่นพร้อมกับราคานะครับ นั่นก็คือ Avatr ศูนย์ เจ็ด หรือ Avatr ศูนย์ เจ็ด คันนี้อย่างที่บอกครับ เราเคยพรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันไปแล้ว แต่รอบนี้สิ่งที่เรารู้เลยก็คือเรื่องของการประกาศราคาจำได้ไหมครับที่ผมบอกว่าเขามี สอง รุ่นให้เราได้เลือกนะครับ คือ Avatr ศูนย์ เจ็ด รุ่นที่เป็นขับหลัง Rear Wheel Drive นะฮะกับรุ่นที่เป็น All Wheel Drive ความแตกต่างของเขาหลักๆ คือเรื่องของการใช้ช่วงล่างที่แตกต่างกันนะครับ ตัว Rear Wheel Drive ใช้ช่วงล่างที่เป็นแบบสปริงแต่ตัว All Wheel Drive จะใช้ช่วงล่างที่เป็นถุงลมนะครับก็มีการปรับได้ ใครอยากจะรู้ความแตกต่างเพิ่มเติมของตัวนั้น ตามไปดูได้เดี๋ยวผมแนบคลิปเอาไว้ให้นะครับ แต่หลักๆเลยราคาออกมาแล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสเปคครับ นั่นก็คือถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ รุ่นของ Avatr Max นะครับที่เป็นขับหลัง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดหกห้าเก้า ครับ ถามว่าได้อะไรบ้าง เดิมทีที่ผมบอกว่าเขาจะมีการอัปเกรดเรื่องของเบาะกับกระจกใช่ไหม ถ้าหากว่าอยากจะได้เบาะหนัง Nappa ล้วน อยากจะได้เบาะ Zero Gravity Seat คุณจะต้องอัปเกรดใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้ครับ ไม่ต้องอัปเกรด เพราะว่าเขาให้มาแล้วในราคานี้ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ให้มาแล้วเบาะหนัง Nappa ให้มาแล้วกับเรื่องของเบาะ Zero Gravity Seat มีให้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องอัปเกรดก็คือตัวนี้ครับ กระจกเขาจะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบเนาะ ถ้าหากว่าอยากได้คุณจะต้องอัปเกรดเนาะ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปครับ พวกช่วงล่างที่เป็นพวกล้ออะไรต่างๆนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ล้อ ยี่สิบ นิ้วมาให้ ล้อแม็กก็เป็นลายนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาแถมมาให้ นี่คือสิ่งที่ถืออยู่ในมือผมครับ ตามมันชมตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู สิ่งที่เขาแถมเพิ่มเติมขึ้นมาให้อีกคุณผู้ชม มันคืออุปกรณ์ตัวนี้ครับ แท็บเล็ต แท็บเล็ตของทางหัวเว่ย ซึ่งที่ทาง Avatr เขาแถมมาให้ จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ แท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง ขนาดหน้าจอ สิบสอง นิ้วที่เขาจะแถมให้นะ แล้วก็ตัวเซตนี้ครับ เซตที่ติดตั้งอยู่ตรงจุดนี้ หนึ่ง จุดนะ เขาจะแถมให้ที่เราสามารถใช้งานแบบนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งมาพร้อมกับแอป Avatr Link เอาจริงๆ คือเราสามารถใช้แท็บเล็ตของเราได้นะ พวก iPad ก็ได้หรือแท็บเล็ตที่ใช้งานของฝั่ง Android ก็ได้ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Avatr Link คุณสามารถที่จะ control รถได้เลย เพราะว่าในตัวรถของเขานะครับมาพร้อมกับ Avatr โอ เอส คุณเปิดแอป Avatr Link ตัวนี้ทำการ Connection เชื่อมต่อกัน สามารถที่จะควบคุมตัวรถได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการปรับฟังก์ชันเรื่องแอร์เรื่องอะไรต่างๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการมอนิเตอร์หรือว่าการ mirror ครับ จะ mirror พวก YouTube หรืออะไรเงี้ยขึ้นไปได้อ่ะแถมให้ หนึ่งเซตอ่าอันนี้ที่ที่บอกมาให้เนาะเบาะเอาไปเลยครับ นุ่มๆอะไรปรับได้นั่งแบบสบงสบายไปเลยนะครับ Avatr ศูนย์ เจ็ด ไปดูได้ในรีวิวของพวกเราที่พวกเราได้ลองขับในระยะสั้น ก็ได้ประสบการณ์ประมาณนึงนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นคันที่ สอง ของแบรนด์ Avatr ที่เขาจัดมาทำการตลาดเป็นคันที่ สอง เนาะรองจาก Avatr หนึ่งหนึ่ง นอกจากนี้ Avatr หนึ่งหนึ่ง เนี่ย เขามีรุ่นย่อย ล่าสุดมีการเปิดตัวรุ่น Avatr หนึ่งหนึ่ง ที่เป็น Royal Edition นะ ตัวนั้นก็ราคาประมาณสัก สอง ล้านกว่าบาท สองจุดแปดเก้า แล้วนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในวันนี้คือการเปิดตัว Avatr ศูนย์ เจ็ด เนี่ย ราคาจึงอยู่ใน range ของ หนึ่ง ล้านเกินหนึ่งล้านห้านะฮะ ตอนแรกอาจจะมีการคาดเดาว่าจะอยู่สักช่วงประมาณ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ราวๆนี้ แต่ตรงนั้นมันอาจจะแบบว่าไม่ได้มีการอัปเกรดหรือว่าใส่ฟีเจอร์พวกนี้มาอย่างเช่นเบาะ Zero Gravity Seat อะไรประมาณนี้ฮะ แต่ว่ารอบนี้คือคุณได้เลย ทุกรุ่นนะฮะ ถ้าคุณซื้อในราคานี้ รุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดหกห้าเก้า ส่วนรุ่นที่เป็น All Wheel Drive นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเก้า คุณจะได้มอเตอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว มันจะกลายเป็นมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ เป็น All Wheel Drive แล้วก็ช่วงล่างแบบถุงลมพละกำลังที่สูงขึ้นนะครับ ก็ตามไปดูคลิปที่พวกเราสรุปกันได้นะครับ นอกจากรุ่น Max ที่เป็น Rear Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังก็จะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Avatr ศูนย์ เจ็ด ตัวท็อปสุดเป็น All Wheel Drive นะฮะ ที่มาพร้อมกับมอเตอร์นะครับ เดิมทีคันนั้น Rear Wheel Drive ขับหลัง ตัวนี้จะขับ สี่ ก็มีมอเตอร์เพิ่มอีกหนึ่งตัว พละกำลังแรงม้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างนะฮะเขาก็จะล้อแม็กจะมีลายที่แตกต่างกัน ถามว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือเรื่องของราคาครับคุณผู้ชม แบตเตอรี่เท่ากันเนาะ แล้วก็ดีไซน์อะไรคล้ายคลึงกัน เบาะหนัง Nappa ได้เหมือนกัน Zero Gravity Seat ได้เหมือนกัน ของแถมตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สิ่งที่ต่างต่างกันคือราคาจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะได้ของอื่นๆ อีกเพิ่มเติมนะเป็นรายการของแถม เดี๋ยวยังไงขึ้น insert ให้ดูว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับ นี่คือ สอง คันสำหรับรุ่นของ Avatr ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นน้องใหม่ที่มาอยู่ใน range ของ อ่าที่ต่ำกว่า Avatr หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ซึ่ง Avatr หนึ่งหนึ่ง คันแรกที่เขานำเข้ามาที่จำหน่ายในประเทศไทยก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเขาจะพยายามแบ่งคลาสกันว่าตัว Avatr หนึ่งหนึ่ง จะสูงกว่านะครับ ส่วน Avatr ศูนย์ เจ็ด เนี่ยจะอยู่ใน segment ที่ต่ำกว่าลงมานะครับ ก็จะอยู่ในกลางๆ ตัวนี้นะครับ Avatr หนึ่งหนึ่ง Avatr หนึ่งหนึ่ง ก็ถามว่ามีการอัปเกรดเยอะไหม ส่วนที่แตกต่างของในรอบที่แล้วก็จะมีเรื่องของการเล่นสีใหม่ออกมาเนาะนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นคันใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งมีการเปิดตัวออกมานั่นก็คือรุ่น Avatr หนึ่งหนึ่ง Royal Edition ซึ่งเราจะเห็นว่าความแตกต่างจาก Avatr หนึ่งหนึ่ง ในรุ่นปกติเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเล่นดีไซน์ อย่างเช่นสี Dual นะครับ ก็คือด้านหนึ่งด้านล่างเป็นอีกสีหนึ่งด้านบนเป็นอีกสีหนึ่งแล้วมีการเล่นขีดพวกนี้นะครับ แต่พวกไฟหน้าอะไรลักษณะคล้ายๆกัน มีการเล่นล้อแม็กลายใหม่นะครับ แล้วก็จะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับตัวนี้ครับ กระจังหน้าแล้วก็บริเวณการตกแต่งภายในที่จะได้ มีความหรูหรา luxury โดยเฉพาะเรื่องของการใช้เบาะครับ เพราะว่าคันนี้เองเบาะด้านแถวสองเนี่ยจะมีแค่ สอง ที่นั่งเท่านั้น จะเพิ่มความสะดวกสบายหรูหราให้กับผู้ใช้งานมากกว่านั่นเองครับ พาดูภายในนิดนึงครับ สิ่งที่โดดเด่น ตัวนี้จะมาพร้อมประตูไฟฟ้านะครับ ก็อย่างที่บอกครับเขาจัดคลาสความที่แตกต่างกันระหว่าง Avatr ศูนย์เจ็ด กับ Avatr หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าหากว่าเราเห็นเสา B นะครับที่จะบริเวณตรงเข้ามาในข้างๆนะ จะมีคำว่า Royal Edition แล้วก็เป็นรูปเพชรเข้ามาด้วย แล้วก็จะเห็นว่าการตกแต่งภายในนะครับ จะค่อนข้างดูมีความเป็นพรีเมียม เล่นเป็นสี Dual แล้วก็ตัวเบาะเองนะครับ มีใช้เบาะหนัง Nappa แล้วตรงบริเวณที่วางแขนตรงนี้นะครับ มีโลโก้ที่เป็นรูปเพชรอยู่ด้วยนะครับ หลักๆอื่นๆก็จะมีความคล้ายคลึงกับ Avatr หนึ่งหนึ่ง ทั่วๆไป ส่วนเบาะด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นเบาะแบบ สอง ที่นั่งนะครับ ก็จะดูมีความหรูหรา luxury มากกว่า Avatr หนึ่งหนึ่ง รุ่นธรรมดาครับ และอีกหนึ่งคันนะครับที่มาในงานครั้งนี้มาของใหม่เลยนั่นก็คือฝั่งของ Deepal Deepal S ศูนย์ ห้า เคยเปิดตัวแล้วนะครับ มีหลากหลายรุ่น แล้วรุ่นนี้คือรุ่นที่สามารถวิ่งได้ไกลมากที่สุด วันนี้ทาง Changan เขาเปิดตัว Deepal S ศูนย์ ห้า Max Long Range แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นครับ ขนาดอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถทำระยะสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับแล้วก็ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี คันนี้ถามว่าจุดเด่นมีอะไรบ้าง มีการอัปเกรดล้อนะครับ จากเดิม สิบแปด นิ้วให้เป็น ยี่สิบ นิ้ว ล้อลายคล้ายๆเดิม แต่ว่ามีวงล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อัปเกรดแบต แล้วก็มีสี ตัวนี้เขาจะเป็น Black Edition นะ ซึ่งตัวสีตัวนี้นะครับจะเป็น Black Edition ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของสีภายนอกนะ จริงๆทาง Deepal เอส โอ ห้า เนี่ย เดิมทีถ้าหากว่าคุณอยากจะได้รุ่นตัวท็อปแล้วอยากจะได้ภายในเป็นสีดำมันจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกสีส้ม ในรอบนี้เขาก็เลยมีออปชันให้เลือกว่าให้เป็นสีดำได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ที่เราเห็นอยู่นะครับ ข้างนอกก็ดำ ข้างในก็ดำนะครับ แล้วก็สีจะมีให้เลือกอยู่อีกสามสีนะครับ ได้แก่สีเงินสีเทาแล้วก็สีดำ คุณสามารถ custom แล้วก็เลือกได้นะครับ อันนี้ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะสูงขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสน บาท แต่ว่าแลกกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ สองคันที่เปิดขายใหม่นะครับ Avatr ศูนย์เจ็ด แล้วก็ เอส ศูนย์ห้า ตัว Long Range มาดูอีกหนึ่งคันครับที่เอามาโชว์ในงานนี้ ป้ายเขาจะเขียนว่า New Model แต่โลโก้ที่เราเห็นนะครับ เป็นโลโก้ของ Deepal คันนี้เห็นครั้งแรกครับที่งานที่ผมไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ตอนนั้นไปงานเทคโนโลยีของทาง Changan มา มันคือโมเดล Q ศูนย์ ห้า ครับคุณผู้ชม ถ้าให้นึกไซส์นะครับ ใกล้ๆกับรถที่ขายในบ้านเราอย่างเช่น บี วาย ดี เอ โอ ทรี ครับ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วก็ เจ คิว ไฟว์ นะฮะ ก็ Sizing B segment ที่เราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ดีไซน์มันจะมีความแปลก และมันจะมีความแตกต่างจากฝั่งของ Deepal เอส โอ ไฟว์ แล้วก็ เอส โอ เจ็ด ที่พวกเราเห็นนะครับ ตัวนี้เขาเอามาโชว์ให้เราดูก่อน แล้วก็จะขายจริงๆ ต้องบอกว่าเป็น ปีหน้าครับ ปีหน้าในช่วงงานมอเตอร์โชว์เดี๋ยวมารู้กันว่าเป็นอย่างไรสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็สเปคตัวนี้เขายังไม่บอกหรอกเวอร์ชันที่จะมาขายในไทยเนี่ยใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่อะไรยังไง คันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีพวก อาร์ อี วี มาด้วยไหม แต่คิดว่าน่าจะมีแค่ไฟฟ้าล้วนอย่างเดียว ก็จะเน้นกลุ่มผู้ใช้งานที่เป็นในเมืองนะฮะคันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปดูข้างในได้ แต่ให้ดูบริเวณด้านข้างของตัวรถครับ ดีไซน์มันจะมีกลิ่นอายความเป็น Deepal S ศูนย์ ห้า หน่อยๆนะ มันจะมีความโค้งมนเข้าไปด้วยในช่วงท้ายๆ รถยนต์ตัวนี้ครับ อาจจะได้ราคาที่ค่อนข้างดี ต้องดูเนาะ เพราะว่าคู่แข่งอย่าง บี วาย ดี Atto ทรี ราคาก็จะอยู่ใน range หกแสน เจ็ดแสน อยู่ในช่วงนี้ ฝั่งของ เจ ไฟว์ หรือว่า Jaecoo ไฟว์ ก็จะอยู่ใน range ประมาณ หกแสน เนี่ย ห้าแสน หกแสน ปลายๆตัวเนี้ย ตัวนี้จะทำราคาได้ดีขนาดไหนนะครับ นี่คือฝั่งของรถใหม่คุณสามารถมารับชมได้ คาดว่าถ้าหากว่าให้ให้เดาชื่อนะผมเขาน่าจะใช้ชื่อว่า Deepal Q ศูนย์ ห้า อ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูปีหน้าคุณจะได้เป็นเจ้าของคันนี้อย่างแน่นอน เดี๋ยวรอดูกันเนาะ ส่วนคันอื่นๆนะครับที่มีในงานที่เราจะสามารถชมได้ก็จะมีน้องรูมินนะครับ แล้วก็จะมี อี โอ เจ็ด รวมถึงฝั่งของ เค ห้าสิบ ตัว อาร์ อี อี วี เราเคยรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันหมดแล้วทุกคันตามไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็มาสอบถามดูโปรโมชั่นอื่นๆ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าโปรโมชั่นที่น่าสนใจของงานนี้มีอะไรบ้างนอกจากราคาของฝั่ง Avatr ศูนย์ เจ็ด ที่พวกเราเปิดให้ดู แล้วก็ราคาของ Deepal S ศูนย์ ห้า ตัว Max Long Range ใหม่นะครับ ยังไงคุณสามารถมาชมที่บูธของ Changan ได้นะครับ เข้ามาในงานเดินมาซ้ายมือสุดเลย เขาจะอยู่ที่ติดผนังสุดเลยนะฮะ ก็อยู่ที่มุมตรงนี้เขาเหมา มุมตรงนี้เอาไว้นะครับ อ่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงมีคลิปอื่นๆให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ